ทุกคนมีสี่บุคลิกในตัวเอง คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เข้าใจผู้อื่น อย่าเอาไปตัดสินคนอื่นนะจ๊ะ
เราเป็นนักเรียนสไตล์ไหน วันนี้จะมาดูบุคลิก สี่ ชนิดตามหลัก ดี ไอ เอส ซี
ไปดูกันเลย
หนึ่ง กระทิง ตรงไปตรงมา มีเป้าหมายชัดเจน แข็งขันเด็ดเดี่ยว บุคลิกทั่วๆไปก็จะเป็นประมาณรวดเร็ว ใจร้อน กล้าชน กล้าเผชิญหน้า ชอบเห็นผลเร็ว มีอะไรก็จะเป็นคนลุยไปก่อนตลอด ชอบเชื่อตัวเองมากกว่าไปฟังคนอื่น ก็เลยจะเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากๆ
จนบางครั้งก็โดนเพื่อนมองว่ามั่นหน้าก็มีนะ
สอง อินทรี ชอบเข้าสังคม ช่างพูดช่างคุย ร่าเริง มีชีวิตชีวา เป็นพวกที่ชอบมองภาพรวมใหญ่ๆ และก็ไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดมากเท่าไหร่ มีจินตนาการสูง เป็นคนที่ช่างคิดช่างฝัน แต่เบื่อง่าย ไม่ค่อยทำอะไรนานๆ ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อยากทำทุกเรื่อง จนบางครั้งทำให้ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ทำอะไรที่เหนือความคาดหมาย ชอบเซอร์ไพรส์เพื่อนอยู่บ่อยๆ
ก็คือจะเป็นพวกที่ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่สีสันและก็เสียงหัวเราะนั่นเอง
สาม คนประเภทหนู ประเภทนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย สุภาพเรียบร้อย มีมารยาทดีนั่นเอง บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับอารมณ์และความรู้สึกสูง ชอบใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีความประนีประนอมสูงมาก ประเภทสุดท้ายแล้วนั่นก็คือหมีนั่นเอง ส่วนใหญ่จะรักสันโดษ ช่างวิเคราะห์ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าหลักการมากๆเลยค่ะ เป็นพวกที่ช้าแต่หนักแน่น บางคนก็มีระเบียบมากๆ แล้วก็รอบคอบจนบางทีงานก็เสร็จช้าเหมือนกัน
ถึงจะช้าแต่ก็เสร็จนะ <laughs>
และแนวคิด ดี ไอ เอส ซี ก็ย่อมาจากกระทิง Dominance อินทรี Influence หนู Steadiness และหมี Consciousness ซึ่งสัตว์ทั้งสี่ชนิดนี้ก็จะแทนทิศทั้งสี่นั่นเอง
เราและเพื่อนมีสไตล์อะไรที่โดดเด่นกันบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ